ท่านไหนจะเพิ่มนะคะให้นะคะม่อน ประควานได้ตังค์ด้วยหนึ่งร้อย เดี๋ยวนะ ครับผม ประควาน ไหนเป็นปลานั่นไปเลย คะแนนจากแม่บีสองนะคะย่าจากคุณแม่พาออน เดี๋ยวถ่ายคลิปหน่อยครับ มาค่ะคุณแม่ท่านไหนจะสมทบ <laughs> บุญมาจ้าด้วยกันเนี่ย
เอ้ยมาหลับเล็กน้อย
กราบขอบพระคุณแม่บีสองเมตตาคะแนนให้ควานโดเรมอนนะคะคุณแม่ อ่าคุณแม่พาออนเมตตาย่ามาฝากหนุ่มม่อนนะคะขอบพระคุณคุณแม่บีสองคุณแม่พาออนนะคะขอบพระคุณค่ะโอ้ยหนุ่นขอบคุณทางโน้นหนุ่นอ่ะขอบคุณครับก่อนแล้ว
ครับผม ครับมาแล้วขอบคุณครับเอออย่าพึ่งก่อนนะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เสียงแล้วเสียงดังด้วยแล้วโทษคุณ
ขอบคุณครับผมแม่บีสองคุณแม่พาออนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะเออ
เสียงดังก่อน เร็ว ครับเสียงดังเร็ว
ครับอีก
นิดนึงนิดนึงเร็ว
เออ เออเสียงหล่อเออ ครับผมครับผมขอบคุณครับ อ่าโยกเอาโพดสองแคนสองทะโลก
เต้นเลยเร็วเต้น หมดเต้น
แคนฮะลูกพืชกันเหรอ แคนสองโพดสอง
ทำเลยเสียงดัง
ครับ เอ้ย เสียงหล่อเสียงหล่อนะเออ โพดสองแคนสองนะคะ กินต้นกล้วย กินกล้วยดิบ ตัวตันมากเลยนะแม่เนาะ ไปไหนแล้วคนลง ไหนแล้วคะโลหาย ข้าวโพดสองแคนตาลูปสองไปป้อนม่อนหน่อยพ่อควาน เอาเอาเอาแคนตาลูปไปป้อนม่อนหน่อย
ครับเร็ว ครับ ครับ ครับเร็ว ครับมาเร็ว
สโลลงหรือยัง
อะไรเอาปนเลยเนาะ
หล่อจริงๆ <laughs> หลงรักเธอเข้าแล้วอีกใช่ไหมแม่ หาทับทามให้ลูกสาวหรือเปล่าเมื่อเช้าลูกสาวอกหัก
ครับมาเร็ว
โพสสองแคนสองนะคะ เลยนะคะ
ครับ
กราบขอบพระคุณแม่บีสองนะคะเมตตาผลไม้เพิ่มเติมให้หนุ่มโดเรม่อนนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะคุณแม่กราบขอบพระคุณค่ะ
โดนเลยนี่กำลังโดนนี่กำลังโดน ครับเลยพี่ ครับ ครับ
สงสารสาวกันกลางเมื่อเช้าวาวุ่น
ได้โดนเลยแดงที่ไหนวะ
ใช่ค่ะคุณแม่นะคะกลัวเย็น
พร้อมพร้อมพร้อม
บ้านต่อไปบ้านบุญเหลือนะแม่บุญเหลือพี่ตู่แล้วก็กลับมาไดมอนด์ หรือจะเข้าไดมอนด์ก่อนก็ได้นะกลัวมันมืด ว่าไดมอนด์กลัวมันมืดเข้าไดมอนด์แล้วก็ไปพี่ตู่ ค่อยกลับมา น้ำฝนหนูเล็ก บัวทอง
เออ
ไปแล้วนะจ๊ะหนุ่มม่อนนะคะ เดี๋ยวมืดนะคะคุณน่ะ ไปแล้วนะ
ครับเด้อครับ
ขอบคุณครับป้าทะโล
ครับ แอนนี่จะพูดเลยครับ จ้ะ
หิวเข่าหิวเข่า วันนี้ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย อืม